นายนายนายว่าเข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 าได้ยินพวกเรากับแมสเตอร์
ผมว่าเขาได้ยิน
ทำไมเขาไม่ตอบวะ
<laughs> มึงคุยกันอยู่สองคนไอ้เหี้ย
เขาน่าจะโฟกัสที่เกมด้วยแหละพี่
ผมว่าคนไทยมีน้ำใจแต่ทำไมเขาถึงไม่ตอบผมเลยผมไม่เข้าใจ บี เอฟ ด้วย บี เอฟ ก็ไม่ตอบผมไม่เข้าใจเอ้าย่อใส่อีก นายว่านายว่ามันเป็นคนไทยปะนายว่ามันฟังเรารู้เรื่องปะเนี่ยดูดิ
ผมว่าฟังรู้เรื่อง
อะไรนะ
ไม่พร้อมจะมาเจอเกมตึงเลย
ไม่เห็นตึงเลยยศก็เท่าเรากันหมดอะ
มีไวเปอร์นะ
เฮ้ย bomb drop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  nice nice nice
เพื่อนไหลแล้ว ในซ้ายข้างล่าง ข้างล่างซ้ายอีกตัว
Behind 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 yeah
เหลือหนึ่ง เหี้ย
เธอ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 อ๋อเชื่อเขากะจะให้กู้ซะหน่อย
อ่ะมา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 
ไม่ไม่ทันละเขากลัวระเบิดอ่ะ
เอ้า
เขากลัวระเบิดอ่ะ
ทานไอ้เหี้ยมึงฟังเสียงสิสัตว์
กลัวระเบิด
รีบเกิน
เขากลัวระเบิด
มันรีบหมด
จ้าจ้าจ้ารู้แล้ว
เฮ้ยไอเชี่ย my friend my friend my friend I have ghost my friend I have ghost my friend
มาคนไทย
ไปผมมีพกอ่ะเอาไปฮะ เผื่อแพ้สไนไม่ไม่ค่อยออก
yeah โอเค thank you เพื่อน
เออพูดกับพูดกับ
ไอ้สัส
เอ้ยมันโดนหัวไม่โดนหัว
เอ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 
ไปดูไอ้เจมส์ไป
แย่งกันเหรอ
ขอบคุณครับ
เข้า
บีเข้าแล้ว
อยู่ลึกอยู่ลึก
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มันรู้ได้ไงวะเนี่ย
กด ulti เลยลูกพี่กด ulti เลยเป็นผมผมผมซัด ulti แล้ว
ตาหน้าเล่นด้วยได้ไหมครับ
เปลืองอ่ะ
โอเคโอเคพี่ผมเล่นไม่ผมเล่นผมไม่เคยเล่น Phoenix ไงผมเล่นไม่รู้
ไม่ผมเพิ่งเล่นตาแรกกับฟินิกซ์
<laughs> เหรอ
เยอะตาย
แล้วบอกเปลืองไงพี่ ทำไมมันถึงมา save ตรงนี้วะผมว่าพี่ไปอยู่ใน cubby ดีกว่าไหมพี่ผมรู้สึกเหมือน ตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยอะไร
อันนี้พวกเดียวกันปะ
ผมมาผมมาเดี่ยวครับ
แล้วข้างล่างอ่ะ เสกอ่ะ
มาเดี๋ยวครับ SOLO ครับ
อ๋อ
แต่เกรียนเลยไอ้เหี้ย
ผมหาเพื่อนเล่นนะผมเล่นคนเดียวแล้ว
เฮ้ยนายในทีมเรามีผู้หญิงว่ะผมเห็นเขาพิมพ์ SOLO ค่ะนายนายว่าไว้ไว้ใจได้ไหมผมไม่รู้ว่ะ
ผมก็ไม่รู้อ่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผมไม่ชอบผู้หญิงอ่ะ
ไอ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 เชี่ยวายปะวะเนี่ย
เย้กูรอดแล้วเย้
วายปะวะไอทวิตต้องส่งไอ้ไนท์ไปสังหารวะ
อะไรวะ
ส่งเด็กให้ไนท์เขาบอกเขาไม่ชอบผู้หญิงอะ ดีเก็บไปสองไอเชี่ยเปียวยังวะ
เจ็ตน่าจะเป็นเจ็ต
อะไรนะ
ไม่คือทีมมันไม่เท่าไหร่เลยเนี่ยมันมันติดอยู่ตรง
ถอยเลยถอยถอยถอยฟินิกฟินิกถอยไม่ต้องดัน
รับทราบ
ไอเชี่ย รับทราบไอ้ยังนึกว่า เอส เอฟ ไอ้เปรต
ที่เลน่าอยู่แล้วใช่ไหม
ดัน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 ขึ้นมา เออสวย
นี่ไง มึงคิดว่ากูเล่นเอเปกไม่เป็นเหรอวะฮะ
สวยแล้วเนี่ยเด็ก
ต้องงอยละคอยไอ้ต้องงอยละคอยไอ้
ระวัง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 
เฮ้ยอย่ายืนซ้อนกันนะ
เออ
บูม
โอ้ยเหี้ย เนี่ยหมดแล้วเหี้ยเลน่าเลน่าตายหาแล้วผมเครียดนะ
เลน่าไม่ เลน่า เลน่าน่ากลัวเชี่ยเชี่ยเลยอะ
นายว่านายชื่ออะไรอะสตั๊กสตั๊คเกอร์สคาเตอร์
สเก็ตเตอร์
สเก็ตเตอร์เธอไอ้สัส
นายชื่อสเก็ตเตอร์เหรอชื่อชื่อเล่นนายอะชื่ออะไร
ชิเตอร์ครับ
ไอเชี่ยทำไมทุกครั้งที่เขาพูดแบบ มันดูเหมือนแบบ
เสียงหวานจัด
ไอ้ทวิตมึงช่วยสแกนหน่อยดิว่าว่าแบบของจริงว่าอิสราเอลเพื่อน
มึงต้องให้เพื่อนเราอีกคนนึงมา ไอ้เหี้ย
<laughs> พี่ไหนอ่ะพี่ไหนสุดที่รัก
ก็เหมือนโอเมนทีมเราอะเห็นบาร์ที่หนึ่ง
ไอเชี่ยมีของว่ะ <laughs> เฮ้ยผมห่างจากเขาสามคิวเองมั่งไม่เท่าไหร่หรอกผมว่าโอเมนอะไม่ค่อยเท่าไหร่ผมว่า <laughs> เอาไอสัตว์แม่งมาอูกันตรงนี้กูจะไปยังไงเนี่ยผมเข้าผมผมรัดบีนะ
มันลูกค้า วี ไอ พี อ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยมันเท่จังวะนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ป่วย ปืนพกจะสู้กูได้ยังไงไอ้เหี้ย ก๊อตปะพี่ก๊อตปะก๊อตปะ
เธอบินขึ้นเลย
เย้ยดีแม่งสโมไว้
มีนะครับเจ็บอยู่
น่าจะ
หลังหลังหลัง
แพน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 สามร้อยบาท
มัน
ไอ้โฟกแพน
กำลังจะโก้ไป
ไม่เท่าไหร่ว่ะผมว่า อาร์ เอ็กซ์ ทวิตอะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะ คุณอะ
<laughs>
เหี้ยเหรอวะเนี่ย
นายนายนายว่าเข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 าได้ยินพวกเรากับแมนเตอร์
ผมว่าเขาได้ยิน
ทำไมเขาไม่ตอบวะ
เขาน่าจะโฟกัสที่เกมด้วยแหละพี่
มึงคุยกันอยู่สองคนไหนเหี้ย
ผมว่าคนไทยมีน้ำใจแต่ทำไมเขาถึงไม่ตอบผมเลยผมไม่เข้าใจ บี เอฟ ด้วย บี เอฟ ก็ไม่ตอบผมไม่เข้าใจเอ้าย่อใส่อีก นายว่านายว่ามันเป็นคนไทยปะนายว่ามันฟังเรารู้เรื่องปะเนี่ยดูดิ
ผมว่าฟังรู้เรื่องนะ
เล่นไหนไม่เหนื่อยเลยเยอะ
มันอยู่คนละที่กันเลย
C link C link C link C link
ลองเดินซีดูก็ได้ไป
เอาขึ้นเลยก็ได้
มันอยู่ C link นะ
อุ้ยทำไมมันฮิวน้อยจังวะเสก
มัน
มัน nerf
เนิบ
เนิร์ฟ
เหรอ
เหลือหกสิบ
ใช่
ไม่โผล่มาแสดงว่าโดน
A link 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 Jett โดนไปสองนัดหกสิบแปดสิบแล้วกันนะ
มัน
ถอนถอนถอนให้ C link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 
แค่ แค่ซีทีไว้ แค่ซีทีไว้
อ่า B window เรา
เอ้า
สวย เฮ้ย ทวิตโป๊ปะเนี่ยนายอะ ไม่ไหวนะ กินข้าวนี่หิว หมายถึงว่านายเปิดโปรแล้วนายรีบไปกินข้าวหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
<laughs>
เฮียอะไรวะเนี่ยถามจริงๆเจอ
แม่งไม่โปรไอ้เหี้ย
โลมากอะ
สวย
ไอ้ทวิตทวิตกูกูกำลังขึ้นไปข้างบน
อุ้ม อยู่ใน site แล้วก็ ซ้ายมือได้ขวามือเลยพี่เจติดติดกล่องเลย
โอเค
เอ้ย
ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งจูบอยู่ใน
เข้าเลยครับเดี๋ยวตัวเดียว
smoke อยู่ใน smoke
เออ
สวย
ออฟอยู่ข้างหลังปะ
ไม่ทันแล้วดิ
เตางอยเหราคอยอายเตางอยเหราคอยอาย ทุกคนมองออฟแต่ไม่มองมาที่ผมเลยเฮ้ย พี่เมื่อกี้ผมอย่างฟุกอ่ะพีเตอร์
ผมเห็นแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดอให้เดี๋ยวดูดอให้ก็ได้
เฮ้ยเห็นแล้วครับว่ะ
ออฟอยู่สุพรรณ
เฮ้ยสวย คนงามนะน้อง
ตกใจนะน่ะกูตกใจนะน่ะ
go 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 ผมซ้อนนายอยู่ เออไม่ต้องกลัว ประสบการณ์การแข่ง
เนี่ยเคประสบการณ์
วางวาง วางเลยไอ้ Viper อยู่ C Viper อยู่ C
หมดละ
เออ Viper อยู่ C ตัวท้าย ฝากฝากหน่อยมันเล่น Op เกิดจริงๆด้วย
ไอ้เชี่ย
เออ
เจมยิงมันยิงเจมยิงมัน
เธอเข้าไปยิงมันเข้าไปยิงมัน
อ๋ออ๋อกูเสียวตายเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ออฟ
เอ้ย
อดออฟเลย
ยิงไม่โดนมันเขียวเหมือนต้นไม้เลยอ่ะ
มันอยู่มุมไหนกูยังไม่รู้เลยอ่ะกูแบบกูสเปรย์มั่วแล้วกูกลัว
เหี้ยเสกอยู่เนี่ยเสกอยู่เนี่ย
สวย
เอา เอางั้นเลยเหรอ เจ๊โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เวร
ไม่มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว first touch heaven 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 ตัว
อยู่กับกูตัวหนึ่ง
เอาสโมองให้เร็ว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 
ไม่มันมันมีเวลาไอสัตว์ยังไม่ต้องวางก็ได้
วางเอได้ วางเอได้วางเอได้
ฟังเร็วฟังเร็ว
วาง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 
วางได้วางได้ เออพี่เจนรอเลย
เออเดี๋ยวกูวางไอ้เจมเจมลงมาก่อนเจมเจม
เพราะว่า
ทางนี้เดินไปละ ล็อกแตก
เออโซว่าน่าจะเดินมาทางซีที
ไม่ไม่มาเดินทางนี้
เจ็ดแปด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 ไอ้โฟกเจ็ดแปด สวย Op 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 ไปเก็บ Op ไปเก็บ Op ขวาขวาขวาไปไปต่อไปต่อขวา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 อีกขวาอีกขวาอีกเออ
อยู่ไหนอะ โซว่าอยู่ mid อยู่ลึกเนี่ย
ทีมต้องการตัวเปิด
เพราะว่า window นะ เช็ค window
เอาใช่ไม่มีใครพกระเบิดมา
เดี๋ยวเอาไปให้
อยู่ทางบีตัวหนึ่งนะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยซีไซซีซีไซซีไซ
เจ็บเจ็บเจ็บ มันเจ็บมาก
สวย
ผมผมผม
ระวังมิดด้วย
เสียงมีบีอะ
ซีซี
ตลาด
เพื่อนตายตรงไหนอะ สุดท้ายแล้วอะอยากชุบเพื่อนจัง
คุณเฮเว่นเหรอ
ไอ้เชี่ยเชี่ยลองสวย
เอ้าโห
จี จี ครับขอบคุณมากขอบคุณพีเตอร์พี่
โอเค เอ้ยเล่นเดดเดดแมทรอไปตาก่อน
เฮ้ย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 มันปากดีอะ
มันบอกว่าอะไรนะ
easy
ใครวะไอเตอร์นะ
พีเตอร์อะ
ไอเชี่ยพีเตอร์ easy เฉย <laughs>
<laughs>